เชฟต้นคะเกษตรกรถามเข้ามาว่าที่ยิปซัมของเชฟต้นเป็นด่างเนี่ยได้ใส่ปูนหรือเปล่าคะ
โอ้โหครับคำถามเนี้ยรู้ไหมครับว่ามีคนถามเชฟต้นทุกคนที่เชฟต้นบอกว่ายิปซัมของเชฟต้นมีค่าความเป็นด่างทุกคนจะถามเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าใส่ปูนลงไปหรือเปล่า แบบนี้ครับอธิบายอย่างนี้แล้วกันวิธีการทำงานของเชฟต้นนะครับถ้าอะไรที่มันทำง่ายๆแบบนั้นนะครับเชฟต้นไม่ทำครับ เพราะใครๆเขาก็ทำกันได้คือการใส่ปูนลงไปเนี่ยแล้วแอบอ้างว่า pH ที่ขึ้นมาได้เนี่ยมันไม่ได้ผสมปูนเนี่ยในที่สุดแล้วคนเอาไปใช้ฮะเขาก็จะทราบของเขาเองคนเอาไปใช้ก็อาจจะเป็นพิษกับพืชก็ได้เพราะว่าวัสดุประเภทปูนเนี่ยบางครั้งก็ไม่เหมาะการนำไปใช้ในการทำเกษตรอันนี้ให้สังเกตอย่างนี้ครับว่ายิปซัมของเชฟต้นทำไมกระสอบถึงใหญ่กว่ายิปซัมทั่วไปตามท้องตลาด กระสอบที่ใหญ่กว่าหมายความว่ายังไงครับหมายความว่ายิปซัมของเชฟต้นเนี่ยเนื้อเบากว่า ฟูกว่า ซึ่งผิดปกติกับวัสดุประเภทปูนครับถ้ายิปซัมของเชฟต้นใส่ปูนจริงๆกระสอบยิปซัมของเชฟต้นต้องเล็กครับเพราะว่าปูนเนี่ยมีความหนักอันเนี้ยเป็นข้อสังเกตได้ง่ายๆครับ